โอเคครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ AueGoFoward นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Toyota นะครับ Prius นะครับ เป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับกึ่งไฟฟ้า เป็นรถ เขาเรียกว่าไฮบริดนะครับมีมอเตอร์นะครับที่เป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยสามารถ เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ได้อย่าง เขาเรียกว่า เชื่อมต่อกันได้แบบแนบเนียนนะครับ เวลาการทำงานนี่คือเดี๋ยวเวลาเครื่องยนต์ทำงานหรือตัวที่เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำงานได้เงียบมากนะฮะเงียบจนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับโอเคก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเจ้า Prius นะครับตัวนี้มีความน่าสนใจอย่างมาก เป็นตัวรุ่น gen แรกๆเลยนะครับ คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับดูจากตัว Safety Belt ได้เลยนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะฮะต้องบอกเลยว่ารถนะครับเจ้าของใช้ รักษาและถนอมดีมากๆเลยนะครับตัวรถภายในนี่ยังดูไม่บอบช้ำเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคนที่สนใจรถที่เป็นรถประมาณครอบครัวเล็กๆห้าที่นั่งนะครับแล้วก็ดั้งด้านหลังนั่งสบายนะครับด้านหน้าก็สบายมากแล้วก็ความปลอดภัยสูงเพราะว่าคันนี้แอร์แบ็กนะครับรอบคันนะครับประมาณเจ็ดใบเจ็ดลูกนะฮะ แล้วก็รถคันนี้มีความปลอดภัยสูงการขับขี่ดีนะครับแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะครับที่เป็นเรื่องเรื่องของจุดเด่นของเครื่องยนต์ไฮบริดอยู่แล้วนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ผสมไฟฟ้านะครับก็ขับขี่เนี่ยก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนี่ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าได้ความแรงของตัวรถด้วยเพราะในเรื่องของตัวรถเนี่ยมีของกำลังที่เป็นตัวไฟฟ้า อี วี เนี่ยเข้ามาช่วยนะฮะมันจะได้แรงบิดที่สูงมากเพราะมอเตอร์เนี่ยเวลาเรียกแรงบิดเนี่ยมันจะมาตั้งแต่รอบที่เหยียบเลยศูนย์เลยนะครับไม่เหมือนพวกเครื่องยนต์เบนซินอย่างเดียวที่ว่าต้องรอ สี่พัน รอบแรงบิดสูงสุดถึงจะมาแต่อันนี้แรงบิดสูงสุดกำเนิด ตั้งแต่เหยียบเลยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้นะครับเวลาเรากดโหมด power หรือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับกดเข้าไปแล้วก็รถคันนี้จะเป็น เหมือนรถสปอร์ตคันหนึ่งดีๆเลยนะฮะก็คือจะมีความกระฉับกระเฉงมากและเหยียบนี่มาตามเท้าเลยพุ่งดีมากเลยนะครับแต่ถ้าเราปรับ Eco รถก็จะเหมือนกับปรับความ sensitive ของตัวเรื่องของคันเร่งนะครับให้มันเบาลงพอเหยียบเข้าไปก็ต้องเหยียบลึกๆกว่าถึงจะเร่งแล้วก็จะไม่มีลากรอบมาเยอะนะฮะก็เหมือนกับว่ารถคันนี้จะพยายามประหยัดน้ำมันให้เรานั่นเองนะครับถ้าบดโหมด Eco แล้วก็มีโหมดอ่า normal ปกตินะฮะก็ทั้งหมดมีสามโหมดอยู่แล้วเนาะ power ก็เรียกกำลังขึ้นมาเลยนะครับของตัวเอาไฟฟ้าเข้ามาช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็จะได้ แต่ว่าถ้าเกิดใช้โหมดนี้นานๆก็จะไม่ได้ประหยัดนะฮะก็จะกินน้ำมันนะครับก็จะกินน้ำมันกว่าปกตินะฮะแต่ก็ไม่ได้กินมากนะฮะ เอางี้ครับก็จุดเด่นนะที่ผมดูแล้วนะครับคันนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องของอ่าหนึ่งการขับขี่นะครับสองเรื่องของอ่าสมรรถนะรถที่นะครับเป็นรถที่ห้าที่นั่งและเป็นรถแบบทรงแนวอเนกประสงค์อย่างเงี้ยนะครับแล้วขับ ขับขี่นี่แบบดีมากๆนะครับด้านหลังช่วงล่างก็เป็นแบบ torsion beam ปกตินะครับไม่ใช่ช่วงล่างแบบพวกอิสระ multi-link อะไรแต่ควบคุมรถได้ดีมากนะครับจนน่าตกใจนะครับแล้วก็ด้วยด้วยตัวรถเทคโนโลยีของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นไฮบริดแล้วก็เทคโนโลยีของตัวในตัวรถต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟที่เป็นแบบไฟหน้า แอล อี ดี นะครับมีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวก็แยกมาอยู่ข้างล่างนะครับเพิ่มของความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับ อ่านะครับคือคันนี้นี่ค่อนข้างจะครบเลยนะครับกระจกเขาเป็นแบบออโต้ทั้งสี่บานป้องกัน jam protection jam ก็คือป้องกันการหนีบทั้งสี่บานเลยนะครับเหมาะกับ บ้านๆคุณทุกคนที่มีลูกมีเล็กเด็กแดงที่แบบค่อนข้างดื้อชอบเปิดกระจกเราก็สามารถป้องกันตัวนี้ได้โดยใช้โปรอ่า protection jam จากตัวระบบของกระจกที่มีให้ทั้งสี่บานนั่นเองนะครับ อ่าเรื่องของการขับขี่นะครับหายห่วงนะครับประหยัดนะครับแล้วก็แบตเตอรี่คันนี้ได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ที่สำรองไฟนะครับอ่าตัวนี้คือที่เคยรับประกันสิบปีหรือไม่จำกัดระยะทางนะครับคันนี้ได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับอ่าใช้ยาวๆอีกสิบปีเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่แล้วนะครับแล้วก็ความประหยัดนี่เป็นเลิศเลยนะครับกับตัวรถถ้าน้ำหนักขนาดนี้นะครับตัวรถที่เป็นห้าที่นั่งขนาดใหญ่อเนกประสงค์ประมาณนี้ ต้องบอกเลยว่ากินน้ำมันจุจุระดับหนึ่งเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรแน่นอนนะฮะแต่ว่าคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับหรือถ้าขับประหยัดจริงๆเนี่ยมีถึงยี่สิบสบายๆเลยครับวิ่งนอกเมืองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าความประหยัดตัวนี้นี่ น่าสนใจทีเดียวแล้วก็ขับขี่ที่ดีมากๆนะครับเพราะผมไปลองทำช่วง test ได้มาก็เดี๋ยวลองดูในคลิปที่ผมทำ test ไว้แล้วกันนะครับว่า มันว้าวแค่ไหนนะครับกับตัวรถที่ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยตั้งเก้าปีแล้วแต่รถคือยังได้ความสดใหม่ของการขับขี่มากๆนะครับด้วยระบบเกียร์การเข้าเกียร์ที่เป็นแบบเหมือนพวกรถยุโรปนะครับเป็นเป็นรถโตโยต้ารถญี่ปุ่นที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่ล้ำนะครับต่างชาติเนี่ยเมืองนอกเนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยเป็นรถที่แบบเขาเรียกว่าได้รับรางวัลเยอะมากแล้วก็เป็นรถที่คนชอบกันชื่นชอบกันทั่วโลกนะครับขับดีมากๆจริงนะครับต้องบอกเลยว่าต้องมาลองนะครับถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาโทรมาสอบถามมาทดลองกันได้เลยนะครับอ่าผมก็อยู่ที่เต็นท์นี่แหละครับแนทดีดีคาร์นะครับโทษนะคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าราคานี่ถือว่านะครับประหยัดงบ ได้เยอะมากๆเลยนะครับก็ทำให้ท่านที่กำลังสนใจรถแนวนี้อยู่นะครับใช้เงินนะครับไม่ถึงล้านสองเพราะว่าคันนี้นี่มือหนึ่งป้ายแดงมีล้านสองกว่านะครับแต่พอมาเป็นมือสองเท่านั้นแหละนะครับ คุณได้ในราคา สามแสน กว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับคุ้มมากๆประวัติดีเครดิตดีก็มารับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับมา เราช่วยได้ได้ได้ทุกเงื่อนไขนะฮะขอให้ท่านเข้ามาคุยนะครับชอบรถก็มาคุยกันเงื่อนไขอะไรยังไงนะครับมี เรื่องของเอกสารอะไรยังไงปรึกษาได้ตลอดนะครับก็AueGoFoward ก็ยินดีที่จะดูแลท่านนะครับก็นะฮะค่างวดก็ไม่แพงนะครับคันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือนนะฮะ ลองลองมาคุยกันดูครับเผื่ออยากจะวางดาวเพื่อให้ค่างวดผ่อนถูกลงสบายๆต่อเดือนนะครับก็ ทำได้นะครับอยู่ที่ท่านนะครับกำลังทรัพย์ท่านในกระเป๋านะครับแต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ confirm รถโตโยต้าเป็นรถที่ มีหลังการขายที่ดีอยู่แล้วน่าจะทราบอยู่แล้วครับหลังการขายเขาดีนะครับแล้วก็เรื่องของ warranty นะครับที่มีอะไรให้อีกมากมายนะครับคุณขับเข้าไปเข้าสู่โตโยต้าได้ทุกทั่วประเทศและศูนย์โตโยต้าก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับซึ่งกลายเป็นว่ารถคันนี้จะมีคนที่พร้อมจะดูแลคุณหลังจากคุณซื้อไปใช้นะครับต้องบอกเลยนะครับแล้วคุณจะหลงติดหลงรักคันนี้นะฮะเบาะหนังด้วยนะครับนั่งสบายแล้วหนังนี่ยังนิ่มยัง texture ดีมากนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะครับหนังเดิมๆด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไว้ไปชมในคลิปจะได้ผมแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอ อ่าลาไปเพียงเท่านี้นะครับอ่าพบกับพบกันกับรถคันหน้าเนาะเดี๋ยวมีรถคันไหนดีๆก็เดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้นะครับคันนี้ก็สดๆร้อนๆเลยนะครับเอามาก็รีบมาทำก่อนเลยเขายังไม่ได้ล้างเลยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็อยากทำให้ได้หลายคันนะครับจะได้ไปตัดต่อลง YouTube ให้กับท่านๆที่กำลังสนใจรถโอเคถ้างั้นก็วันนี้เดี๋ยวAueGoFoward ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับAueGoFoward ช่วง Test Drive ลองขับกันนะครับ วันนี้นะครับได้มาทดลองขับเจ้า Prius นะครับเป็นเจนแรกเลยนะครับรถคันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสวยเดิมๆบางเดิมทั้งคันนะครับสภาพภายในยังสวยภายนอกยังสวยสีเดิมไม่มีการชนนะครับแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ รถคันนี้นะครับมีเสน่ห์มากๆเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับที่ต้องพูดถึงกันเลยนะครับ เป็นไปได้นี่ขับดีๆนี่ถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรสบายๆเลยนะครับ ต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับนี่ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย และแพลตฟอร์มที่ใหญ่รถยนต์ห้าที่นั่งขนาดขนาดกลางนะครับซึ่งแบบนั่งได้สบายมากๆเป็นรถแบบ กึ่งๆอเนกประสงค์อะเนาะมันก็จะมีเปิดท้ายฝาท้ายก็จะเป็นแบบ หล่อนะหล่อมันจะเป็นลาดเอียงๆหน่อยไม่ใช่แบบแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะมันจะเป็นรถกึ่งๆแนวอเนกประสงค์สวยๆเป็นไฮบริดที่รุ่นสมัยแรกเลยมั้งที่รถโตโยต้าได้นำรถไอเข้ามานะครับรถรถที่เป็น เครื่องยนต์ไฮบริดเข้ามานะครับช่วงช่วงเดียวกับพวก Toyota Camry Hybrid นะครับก็จะมี Prius ตัวนี้เข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถมันมีเสน่ห์ครับถ้าใครเคยดูเรื่อง Resident Evil นะครับอ่าถ้าจะไม่ผิดอยู่ในภาคสามนะครับที่เขาได้ขับรถตัวของรุ่นอ่า Toyota Prius นะครับก็เป็นเหมือนการโฆษณารถไปด้วยในตัว Toyota Prius ที่ต่างประเทศขายดีมากนะครับแล้วก็คนใช้กันเยอะมากๆเพราะว่าเรื่องของความประหยัดน้ำมันแพลตฟอร์มที่การขับขี่ที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องการทรงตัวของตัวรถนะครับเรื่องการออกแบบโอ้โหแม่งคือต้องบอกเลยเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ ตอนนี้นะครับรถวันนี้ผมได้มีเกียรติได้มาลองขับนะครับ คือคือตรงช่วงของตัวคอนโซลนะครับจะเหมือนซุปเปอร์คาร์มากๆเพราะว่าขึ้นมาสูงเลยนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูด้วยกันนะครับเนี่ยจะได้เห็นไปด้วยกันเนี่ยครับ คอนโซลสูงมากๆเลยเห็นไหมผมนั่งนะดูดิ ขึ้นมาสูงเกือบจะถึงหน้าอกผมเลยนะครับก็เหมือนพวกรถซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นแบบเอ่อ Push Start Smart Engine นะครับ จุดเด่นก็เรื่องของความประหยัดน้ำมันการขับขี่รูปทรงที่โดดเด่นนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็นไฮบริดลูกผสมนะครับก็เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าผสมกันนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมไปลองพาไปลองขับดูนะครับว่าเรื่องของกำลังที่ได้มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยมันจะมีความพิเศษยังไงและความรู้สึกยังไงนะครับแต่ผมชอบคอนโซลมากๆเลยนะครับเนี่ยช่วงคอนโซลนะฮะคือเขาแบบกัดลายไว้สวยมากๆเป็นเป็นเป็นยูริเทนนี่แหละใช้เนื้อวัสดุดีครับถึงจะเป็นยูริเทนก็เนื้อวัสดุดีเลยทีเดียวนะครับ อ่าโอเค แต่ยังพอมีบุนุ่มมาให้หลายจุดนะนะครับ ตรงช่วงเนี่ยพนักพิงตรงแขนเนี่ยเป็นหนังด้วยแล้วก็ลองนั่งสบายมากนะครับ สูงด้วยเวลาพิงอย่างเงี้ยสบายมากๆแล้วก็ตัวหนังนี่ใช้หนังเกรดค่อนข้างจะดีเลยนะครับเนี่ยขนาดรถผ่านไปตั้งเก้าปีแล้วเบาะหนังยังดูแน่นดียังดูสวยดีนะครับ ไม่ไม่ค่อยจะแตกแรงรายงานให้เราเห็นเลยนะครับ มีแต่รอยยับของการนั่งด้วยน้ำหนักที่กดลงบ่อยๆแต่เบาะหลังนี่แทบไม่ค่อยมีใครนั่งเลยอ่ะยังรักษารูปทรงได้ดีมากๆเลยสวยมากๆนะครับ ภายในรถสวยมากผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ น่าใช้มากๆเลยรถก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็จะมีเรื่องของพวกบลูทูธนะครับที่มีปุ่มรับสายวางสายด้วยนะฮะแล้วก็จะมีพวกตัวสามารถปรับทริปปรับอะไรได้จากตัวที่เป็นปุ่มมันจะไปเจาะลิงก์กับหน้าจอข้างข้างหน้านะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่กันดีกว่านะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ขับขี่แบบรุนแรงแล้วก็ drift ให้ดูหลุดโค้งให้ดูไม่ใช่นะครับ แต่รถคันนี้มีระบบป้องกันเสถียรภาพการทรงตัวครับ ก็คือตัวนี้จะมีเรื่องของ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็ป้องกันการหลุดโค้งนะครับ หรือว่าเวลาเสียหลักเวลาคุณเข้าโค้ง โดยที่ถนนมีการลื่นไถลเขาจะมี อี ซี ยู คอยควบคุมนะครับ ของตัวดิสเบรกแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ คอยปรับเกียร์ change เกียร์ให้เอง ปรับแรงดันน้ำมันเบรกแล้วก็ไปเบรกแต่ละล้อให้เอง ควบคุมไม่ให้ล้อไหนสูญเสียการทรงตัวเพื่อที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือ รถหมุน ก็ตามเขาก็จะมีระบบตัวนี้ช่วยนี่คือเป็นระบบที่ดีมากๆ พื้นฐานที่ดีมากๆสำหรับรุ่นสมัยปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูการขับขี่ของจริงเลยนะครับ ลูกเกียร์นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เป็นแบบคล้ายๆพวกอ่า บี เอ็ม เลยนะฮะ เจ๋งเลย มาเดี๋ยวไปดูการขับขี่ดีกว่านะฮะ โอเค นี้ผมลองกลับรถนะครับ เข้าออกจากซองที่จอดนะฮะ ต้องบอกเลยว่าโหขับขี่ ค่อนข้างจะทัศนวิสัยใช้ได้เลยนะฮะมองง่ายนะฮะ เบาะนี่โอบหลังแล้วก็ เรื่องของเขาเรียกว่า หมอนรองกระดูกครับ ตรงเนี่ยช่วงช่วงรองหมอนรองเนี่ยช่วงช่องว่างของกระดูกสันหลัง เวลาท่านขับขี่ยาวๆไปเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยนะสบายเลยอะแทบจะไม่ต้องหยุดพักรถสักเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าการขับขี่ที่ถ้าเกิดท่านั่งที่สบายมากๆ เกิดจากเบาะเกิดจาก ตัวรถที่ทรงตัวดีนะครับ นิ่งกับถนนเนี่ยมันทำให้คุณเหนื่อยล้าในการขับขี่น้อยที่สุดนะครับ แล้วคุณก็จะขับได้นานครับ เดี๋ยวผมจะพาออกถนนใหญ่แล้วนะครับ โอเคเหยียบออกตัวมานะฮะ นิ่งๆนะครับ ที่ความเร็วประมาณ ยี่สิบสามสิบ นะฮะ มี Eco Mode Power Mode นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับการขับขี่แบบ Eco Mode นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Eco แสดงสัญลักษณ์นะครับ Indicator เป็นตัวแสดงอ่าเดี๋ยวผมลองเหยียบไปดู อ่ารถก็จะ ทำให้คันเร่ง sensitive น้อยลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับรอบให้อยู่รอบต่ำที่สุด ไม่พยายามไม่ไม่ชาร์จไปรอบสูง เวลาเราเหยียบลงไป นี่ก็คือ ระบบที่เป็นเรื่องของโหมด Eco อ่าเดี๋ยวลองเอาโหมด Eco ออกนะครับ ก็จะเป็นโหมด Normal นะครับ เข็มไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เราจะมีบอกแต่ความเร็วนะฮะ แล้วก็เรื่องของการชาร์จนะครับ เอาแบตเตอรี่ เอา เอาเรื่องของพลังงานเข้าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็การจ่ายออกจากแบตเตอรี่นะครับ ว่าแล้วการมีการใช้เครื่องยนต์กับมอเตอร์รวมกันไหม หรือใช้มอเตอร์อย่างเดียว หรือใช้เครื่องยนต์อย่างเดียว หรือใช้สองอย่างรวมกันนะฮะ แต่เวลาเราเบรกหรือถอนคันเร่งเนี่ย จะเป็นการชาร์จแบตเข้าไปนะฮะ ชาร์จไฟแบตเข้าไป มี generator นะครับ คอยอ่าดึงเรื่องของพลังงานนั้นเข้าไปเป็นพลังงานกลับมาก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ไปสะสมในแบตเตอรี่ ก็จะมีบอกคุณนะครับประมาณ แปด ก้อนนะครับ เท่าที่ลองสัมผัสมาระยะ หนึ่งกิโล โอ้รถนิ่งมากๆเลย ช่วงล่างยัง firm มากๆเลยนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นี่ไม่น่าเชื่อ มี Cruise Control ด้วยนะฮะ Cruise Control ก็น่าจะทำงานตั้งแต่ความเร็ว เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ใช้ดูตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไป อ่า เซตละ สี่สิบ ใช้ได้ครับ สี่สิบ ขึ้นไป ขึ้นไป อ่า โอเค ใช้งานได้ดีครับ โอ้ต้องบอกเลยว่ารถนิ่งมาก อ่ะ ยกเลิก cancel ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขับขี่ปกติก่อน เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดแบบกระทันหันนะครับ เหมือนที่ผมชอบทำประจำนะฮะ ปึ๊บ ทางต่างระดับ โอ้โห รถนิ่งมากนะครับ เออ เบรกอยู่ดีมากนะครับ แต่เบรกนี้จะต้อง คนขับนี่ก็ต้องต้องต้องมาลองใช้ไปสักระยะหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับถึงจะคุ้นกับเรื่องของอ่าตัวที่เราเบรก เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ generator generator ที่ว่าเวลาเราเบรกเนี่ย ความรู้สึกการหน่วงของเบรกจะไม่เหมือนเบรกรถเบนซินธรรมดาทั่วไป รถไฮบริดจะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ ถ้าคุณได้ขับสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณก็จะชินกับมัน แล้วคุณก็จะใช้ระยะเบรกได้ถูกนะครับ บางคนก็รู้สึกอุ้ยมันแข็งไปหน่อย มันมันรู้สึกเหยียบแล้วไม่ถนัด เออเหยียบแล้วมันมันเหมือนไม่เบรกช่วงแรกๆ แต่จริงๆแล้วมันเบรกดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาลองอ่า touching ของมันให้คุ้นเคยเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เห็นไหม เครื่องตัดมาเป็นรถแบบน้ำมันนะครับแล้วนะครับ ก็คือว่าตัวนี้ทำงานด้วยมอเตอร์เอ้ยพูดผิดขอโทษนะครับ มันตัดมาการทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยแอร์ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่แบบแอร์เย็นเหมือน idling stop ที่ว่า ดับเครื่องยนต์แล้วแอร์เครื่องคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน นี่คอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับ นี่คือข้อได้เปรียบของ รถที่เป็นไฟฟ้า ลูกผสมนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เครื่องยนต์ไม่ทำงานเลยเงียบสนิทเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างทำงานเหมือนเดิมหมดแอร์เออทำงานเหมือนเดิมหมดเพราะมันได้ชาร์จกำลังเข้าไปแล้ว ชาร์จไฟเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอมันถึงจุดที่มันแบตเตอรี่มันหล่นลงมานะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเป็นน้ำมันนะครับ มันก็จะมีน้ำมันมาร่วมเพื่อให้มันชาร์จนะครับ พอชาร์จเสร็จแล้วเดี๋ยวได้แบตเตอรี่สักสามสี่ขีดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นไฟฟ้าให้อีกในกรณีที่เราหยุดรถนะครับ หรือขับรถด้วยความเร็วคงที่มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ให้ได้เหมือนกัน เนี่ยตอนนี้เป็นไฟฟ้าล้วนเลยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนเลยนะครับเนี่ยเงียบได้ยินแต่เสียงลมแอร์เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับเสียงลมแอร์ให้เบาลงหน่อยนะครับก็อันนี้เป็นแอร์แบบ auto ด้วยนะแอร์ auto ด้วยนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิปรับแรงลมเองอุณหภูมิเราต้องปรับเองนะครับแต่แรงลมปรับ auto โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ N เรามาเกียร์ D นะฮะ โอเคไปต่อครับ โอ้โหรถนิ่งมากอ่ะ อืมนี่ออกตัวไปด้วยไฟฟ้านะครับ โอเคเครื่องยนต์ติดมาแล้วเนียนนะครับเนียนมากแทบไม่รู้เลยว่าไหนเครื่องยนต์ไหนไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าคือมันจะเงียบสนิทเลยครับ อ่าเดี๋ยวลองอีก power mode ดูนะเป็นยังไง โอ้โห เฮ้ยพุ่งดีเว้ยพุ่งดีเว้ยเฮ้ยโอ้โหเหยียบเป็นมาเลยอะ เหยียบเป็นมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองไปเส้นทาง ตรงฝั่งปั๊มปตทนะครับจุดกึ่งกลางของเราทุกครั้งที่ test drive นะฮะ ไปเดี๋ยวเราลองเลี้ยวไปดูนะครับ ผมชักรัก Toyota Prius แล้วสิ โอ้โห เฮ้ยดึงดีมากเลยแป๊บเดียวจะแปดสิบแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกเลยครับขับดีมาก อืมช่วงล่างเกาะถนนหนึบมากนะครับ ด้วยตัวถังรถที่มันค่อนข้างจะหนักด้วยหรือเปล่า ลองเหยียบเต็มดูสิ โอ้โห โอ้โหพุ่งอย่างกับรถเทอร์โบเลย โอ้โหแรงบิดของมอเตอร์ที่มาช่วยแรงนะครับ ไม่ไม่ธรรมดาเลยครับ โอ้ผมเคยขับแต่ไฮบริดรุ่นใหม่ๆแต่พอมาขับตัว Prius ไม่รู้ว่าจะแรงขนาดนี้นะ โอ้ยแรงครับโอเคเลยอ่ะ ใช้ได้เลยไม่แพ้กับพวกอัลติสตัวใหม่เลยนะครับเนี่ย โอ้ปรับโหมด power แล้ว ขับสนุกมากเหยียบมาตามเท้าทีเดียวนะครับ อืมแต่แต่นี่เป็นมาเลยนะฮะแล้วแล้วมันมาแบบมาแบบสุภาพอ่ะมันไม่ได้มาแบบกระชากโหกหากนะฮะมาแบบตามกฎตามเท้าเราเลยอะครับ เหยียบเบาก็มาเบาเหยียบแรงก็มาแรงเลยอะครับคือน้ำหนักคงอ่าตัวที่เขาเซตแป้นคันเร่งมาได้ดีมากๆเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลย โอ้โห เนี่ยผมเร่งแซงแป๊บเดียวเองนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าสู่อ่าตัวภาวะที่ปลอดภัยก็คือรีบเข้าเลนตัวเองนะฮะเนี่ยโอ้โหแล้วเกาะถนนดีมากนะฮะ โอ้เกาะถนนดีเลย ช่วงล่างหน้าด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบ torsion beam นะครับ แต่เป็น torsion beam ที่โอ้โห ทำไมมันขับแล้วสนุกอย่างนี้ นะฮะอ่านะฮะเดี๋ยวปรับเป็นโหมดธรรมดา normal mode นะฮะ โอ้ขับดีเหลือเชื่อฮะขับดีเหลือเชื่อเลย ล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ก็ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยและอัตราเร่งที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ได้ความนุ่มนวลด้วย ตอนนี้กำลังจะมาขึ้นรอยต่อของสะพานแล้วนะครับ ปึ๊บ โอ้ นุ่มนิ่งได้ใจเลย เออ โอ้โห นี่จะถึงลูกระนาดใหญ่พอสมควรนะครับ นิ่งๆ นิ่งๆ นะฮะ หยอดนี่คือรถนิ่มไปเลยนะครับ เนี่ย ลูกระนาดก็ระดับกลางเลยนะ ดูสิ เนี่ยตัวผมยังนิ่งอยู่เลย กล้องก็นิ่ง นะครับ ไม่ดีดดิ้นเลย โอ้โห รถนี่มัน น่าใช้จริงๆนะฮะ กับราคาค่าตัวที่มัน คุ้มค่ามากๆเลยอะนะครับ น่าคบหามากเลย แบตเตอรี่ก็ใช้ยาวๆครับ ไม่เสียง่ายๆหรอกผมบอกเลยแบตเตอรี่นะครับ แล้วตอนนี้ยิ่งแบตเตอรี่มาผลิตในประเทศไทยแล้วนะครับ ต้นทุนที่ถูกนะครับ ลูกละประมาณสี่ สามสี่หมื่น ไม่เกินห้าหมื่นแล้วครับ เมื่อก่อนลูกละแสนกว่านะครับ แสนสอง ตอนนี้ลูกละประมาณสี่หมื่นนะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณสี่หมื่น ห้าหมื่น โดยไม่เกินนะครับ ไม่เกินนี้แน่นอน แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ คุณใช้ยาวๆไปสิ สิบปีก็อยู่ได้ คุณจะขาย คุณจะอยู่ทันใช้มันหมดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดีไม่ดีห้าปีคุณก็เปลี่ยนรถแล้วนะครับ ไหนลองจอดเข้าซองดูซิว่า จอดง่ายไหม อือหือ ไม่เห็นยากเลยง่ายนะฮะ โอ้โห มีหน้า ใคร ที่ซื้อพีอุสมาถึงไม่ค่อยอยากจะขายเข้าใจละ รถมันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองถอยจากซองดูนะครับ ว่าการใช้งาน เป็นยังไง อันนี้ตอนถอยหลังนะฮะ อันนี้เบรก เบรกมือจะเป็นแบบอยู่ที่เท้าเหมือน Camry นะครับ เหยียบเท้าเอานะครับ แต่ไม่ใช่ Camry รุ่นใหม่ๆนะ รุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบกดนิ้วกดไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็น Electronic Parking Brake แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเบรกมือไฟ อ่า เบรกมือ แต่ใช้ขาเบรกนะครับ อืม ถอยจอดก็ง่าย แล้วก็มุมมองก็ดูง่ายฮะ โอ้ เกียร์เป็นแบบ อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ เป็นแบบ Electric ซี วี ที เกียร์แบบโคตรนิ่มเลยครับ เหมือนเหมือนรถไม่มีเกียร์เลยอ่ะ ขับแบบฟืด ขับง่ายขับสบายนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับ อี ซี วี ที นี่เข้ากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัวที่เป็นไฮบริดของ Prius คันนี้มากๆ ช่วงล่างนิ่งกับถนนมากๆเลยนะครับ เกาะถนนสุดๆเลย คือด้วยน้ำหนักตัวรถด้วยครับ มันทำให้รถแบบ มันมีน้ำหนักเรารู้สึกได้เลยอ่ะ เวลาขึ้นทางลูกระนาดเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ารถเขามีน้ำหนัก นะฮะ เหมือนได้ขับรถยุโรปดีๆคันหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ย โอ้โห น่าใช้มากๆครับ ใครกำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะ ถ้าแบบอยากหล่อก็แค่ไปเปลี่ยนล้อแม็กเท่านั้นเองนะครับ จบเลยจริงๆนะฮะ ใช้แบบประหยัดเลยอะนะฮะ ยิ่งคนใช้รถเยอะๆยิ่งคุ้มนะ เพราะว่ารถคันนี้มันประหยัดน้ำมันนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยสบายๆเลยนะครับ กับเครื่องยนต์ พันแปดร้อย และพวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับ แล้วก็หนังเกรดผมว่าดีด้วยอะนุ่มดีนะครับ หนังยังไม่ลอกเลยนะครับ เนี่ย สวยอยู่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผ่านทางขรุขระนะครับ นี่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะ อันนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนขึ้นลูกพระจันทร์เลยนะโหช่วงล่างดีมากอะ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าช่วงล่างหลังเป็นแบบ torsion beam นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองขับแบบ สนุกสนุกหน่อยนะฮะ เหยียบเหยียบหน่อย อืม อืม ช่วงล่างเกาะดีมากๆนะครับ การเลี้ยวโค้ง การอ่าเติมคันเร่ง การ อ่าใช้พวงมาลัย feeling เวลาการเลี้ยวเข้าโค้ง ดีมากนะครับหนึบมาก เป็นรถมือสองที่น่าใช้คันหนึ่งเลยฮะ Toyota Prius นะครับ เป็นรถที่ผมชอบดูหนังเรื่อง Resident Evil ด้วยนะฮะ เป็นหนังที่ ดังมากๆนะครับ แล้วก็เขาก็ใช้รุ่นนี้เป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ในหนังไปเลยนะฮะ Prius โอ้โห เหยียบนี่ตามเท้านะครับ ตามเท้าจริงๆ เรื่องของ acceleration เนี่ยคือ linear ของการเร่งดีมากๆนะครับ linear การเร่งดีมากๆ ต้องบอกอย่างนี้ มาแบบตามเท้าอะฮะ ไม่ไม่ได้แบบอืดอาดยืดยาดเลยนะฮะ คุณอยากมาก็เหยียบเข้าไปนะครับ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมทำงานประสานให้คุณแบบมีอัตราเร่งที่ดีที่แบบ ไม่ไงกับรถสปอร์ตคันหนึ่งเลยอะนะครับ แต่ถ้าคุณอยากขับประหยัดน้ำมันคุณกดโหมด Eco เลยครับ ได้ความประหยัดมากๆแน่นอน แต่ถ้าคุณอยากขับปกติสบายๆนะครับ แล้วแต่อารมณ์ก็กดอ่าให้มันไม่มีคำว่า Eco หรือ Sport พอถ้ากดโหมด Power เมื่อไหร่เนี่ยคือมันจะใช้พลังงานรถเยอะนะครับ มันก็จะ อ่าไม่ค่อยมีแบตเตอรี่มาคอยเลี้ยงให้เราประหยัดน้ำมัน ก็ใช้โหมดธรรมดาก็พอแล้วฮะถ้าพูดถึงนะครับ ตอบสนองทันใจมันเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยอ่ะ โอ้โห ใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยนะ คุ้มนะครับ คันนี้ออกสีฟ้าๆนะครับ สีฟ้าสวยมากเลย หายากแล้วนะ Prius นะครับ ถ้าใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันรถเอ่อ segment C segment ที่ระดับกลางที่เป็นรถที่แบบ ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะฮะ ต้องต้องต้องจัดเลยครับ อย่าให้เสีย อ่าอันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็น อี วี mode นะครับ มันจะขึ้นคำว่า อี วี เลยนะครับ ใช้แต่แบตเตอรี่ล้วนๆ วิ่งไฟฟ้าล้วนๆ นะครับ อ๋อเตือนแล้วนะครับว่าไฟฟ้า จะหมดแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ผสมไฟฟ้าไปนะครับให้มันชาร์จต่อ เข้าโค้งเนียนๆนะครับ เป็นรถที่น่าคบหาไว้ใช้งานมากๆเลย เป็นรถครอบครัวคันหนึ่งดีๆได้เลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่คุณไม่ต้องการพวกรถเจ็ดที่นั่งนะห้าที่นั่งเพียงพอเลยนะครับกับ Prius คันนี้ ผมผมชอบตรงไอ้ตัวนี้มากเลยมันเหมือนโซฟาดีๆเอาไว้รองแขนนะฮะมัน บุนุ่มแล้วเป็นหนังที่แบบคุณภาพดีอะนะฮะ โอเคตอนนี้ถึงทางกลับแล้วนะครับอันนี้ทางตรงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ขับแบบนิ่งๆดูนะครับ นิ่งมากอะ นิ่งมากต้องบอกอย่างนี้ เพิ่งเคยได้ขับ Prius เต็มๆก็ครั้งนี้นะครับปกติก็มีแต่ขับแบบ ใกล้ๆขับแบบอยู่ในซอยนะครับไม่เคยได้ขับแบบถนนใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะ เพิ่งรู้สมรรถนะมันว่าโอ้โห มันเกินตัวจริงๆครับสมราคาที่เขาขายแล้วล่ะแต่เราซื้อในราคามือสองนี่คือโคตรคุ้มเลยนะครับต้องบอกคำเดียวว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ แอร์แบ็กเจ็ดลูกเลยนะครับแอร์แบ็กเจ็ดลูกเลย นะครับ ปกป้อง ชีวิตคุณและครอบครัวได้ดีแน่นอน ด้วยตัวถังแบบ ซี โอ เอ ด้วยนะฮะแล้วก็ได้เรื่องแพลตฟอร์มที่เรื่องของน้ำหนักตัวรถที่ดีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ Toyota Prius น่าสนใจมากๆนะครับ ป้ายเตือนว่าสามสิบผมเข้ามาที่หกสิบเจ็ดนะฮะ ก็อ่ะค่อยๆมันมี Stability Control ที เอส ซี โอ้ โค้งนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะผมก็ต้องขับแบบระวังนิดนึง เพราะว่าเป็นรถลูกค้าเนาะเราก็พยายามไม่ขับเร็วแต่รู้สึกว่าเข้าโค้งมั่นใจมากเลยนะครับ อันนี้ ลอง Power Mode ดูสักหน่อยนะครับ โอ้โห แป๊บเดียวร้อยแล้วครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ Power Mode เนี่ยต้องบอกเลย เหยียบเป็นมา Power Mode เนี่ย เนี่ยถ้าคุณอยากได้อัตราเร่งแซงอ่ะคุณกด Power Mode อ่ะมาดีมากๆเลยนะครับ เร่งกันกึ่งๆหลังติดเบาะเลยนะ ช่วงออกตัวนี่มีหลังติดเบาะเห็นๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องด้วยแรงดึงมอเตอร์นะครับ แรงดึงมอเตอร์จะได้แรงบิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่ออกตัวนี่คือข้อดีของพวก ที่มี มอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้มีระบบไฟออโต้ด้วยนะครับ ไฟหน้าแบบออโต้แล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ โคตรหรูเลยนะครับ ปัดน้ำฝนก็แบบออโต้ด้วยนะฮะ โอเคครับเรามาถึงเต็นท์ละ โอ้ยไม่อยากจบการขับขี่เลย ขับดีมากๆนะครับ พวงมาลัยทุกอย่าง firm หมดไม่มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะ นะครับช่วงล่างนิ่งดีมากนะครับช่วงล่างยังแน่นดีมาก นะฮะแล้วก็อัตราเร่งเครื่องยนต์ทุกอย่าง smooth ไปหมดเลยนะครับเกียร์ช่วงล่างเครื่องยนต์ทำงาน ด้วยกันไปได้อย่างดีนะครับ ขับแล้วไม่เครียดขับแล้วสบายนะครับ ถึงจุดหมายปลอดภัยนะฮะ ต้องบอกเลยครับ จัดไปใครอยากได้รถแนวนี้นะครับ แล้วเจอกันครับผมในคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับAueGoFoward นะครับ